นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในแถบเทือกเขาภูพาน มีชายหญิงคู่หนึ่ง แต่งงานอยู่กินด้วยกัน และทำไร่ไถนาอย่างมีความสุขเสมอมา เวลาผ่านไปได้ไม่นาน หญิงผู้เป็นภรรยานั้นก็ได้ตั้งท้องขึ้นนะคะ สร้างความปิติยินดีแก่เหล่าญาติพี่น้องมากๆ แต่เมื่อถึงกำหนดคลอด นางก็ได้คลอดลูกชายออกมา ซึ่งทารกน้อยนั้นกลับพิการแขนขาด้วน แต่สองสามีภรรยาเนี่ยก็เลี้ยงดูทารกน้อยเป็นอย่างดีค่ะ และตั้งชื่อให้ว่าสลุ่นกุ้น ซึ่งนายสลุ่นกุ้นนั้นก็เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆเลยล่ะค่ะ และเมื่อสลุ่นกุ้นนั้นเติบโตเป็นหนุ่ม พ่อก็จะพาไปทำไร่ไถนาด้วยกันทุกวัน มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พ่อก็ได้พานายสลุ่นกุ้นนั้นไปทำนาตามปกติ ซึ่งในวันนั้นนั่นเอง พระอินทร์ได้ขี่ม้าลงมาท่องเที่ยวยังโลกมนุษย์ และก็ได้ขี่ผ่านมาเห็นสองพ่อลูกที่กำลังไถนาอยู่ และเมื่อนายสลุ่นกุ้นและพ่อเห็นพระอินทร์ก็ตกใจแทบจะเป็นลมเลยล่ะค่ะ พระอินทร์ก็ได้เข้าไปถามพ่อของนายสลุ่นกุ้นที่กำลังไถนาอยู่ว่า วันนี้ไถนาได้กี่แปลงแล้ว ซึ่งพ่อของนายสลุ่นกุ้นนั้นก็ไม่รู้นะคะ ว่าไถนาได้กี่แปลงแล้ว ปกติก็ไม่เคยนับ จึงตอบไปตามความจริงว่าไม่รู้นะคะ ทางด้านนายสลุ่นกุ้นผู้เป็นลูกชายที่นั่งดูสถานการณ์อยู่นั้น ก็ได้ถามพระอินทร์กลับว่า แล้วพระอินทร์ล่ะ ควบม้ามานั้นวัดรอยเท้าม้าได้กี่รอย และผ่านภูเขามาแล้วกี่ลูก เมื่อพระอินทร์ได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกถูกอกถูกใจในความเฉลียวฉลาดของนายสลุ่นกุ้นเป็นอย่างมาก พระอินทร์จึงขอให้ไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน